อร่อยใช่ไหมครับ วันนี้ลูกกินอะไรนะ ครับ วันนี้ลูกกินอะไร ลูกกินแครอทครับ เออ แครอท แครอทอร่อยใช่ไหม เฮ้ย มัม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  อคิณครับ โอ้ เพื่ออย่างนะ รอมันอย่าง
แครอท
โอ้ อคิณมาทางนี้แล้วลูก พอมันเอียงดู มัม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  ถือให้จิม มัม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  อร่อยไหมครับ ว้า ไอ้อะ เลอะเลย อร่อยใช่ไหมลูก